เออ
ดูทางนี้จะได้สวย
อ่า
ค่ะ ทุกไซส์เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทุกไซส์ค่ะ ราคาเดียวกัน เลือกได้ค่ะ
อ๋อ ขออนุญาตนะครับ
ต้องเลือกไม้
อืม
อันนี้สีเหลือง อันนี้สีส้ม
เอาแบบไหนทำไมไม่เอาแบบสีดำ
เอาไป
อ๋อจะเสียไว้กระถางตั้งหน้าร้าน
ใส่กระถางค่ะมีสองแบบ ก็อันนี้เนาะ
สองต้นนะ พุ่มใหญ่กว่าเนาะครับ พุ่มใหญ่กว่าเลย ผมนี่ก็ เก็บไปเลย เอาเลยครับใส่ท้ายรถเลยครับป่ะ ใส่ท้าย สวย บ้านบ่ครับ
ค่ะเอาไปปลูกอยู่หลังบ้าน
ครับอืม
อันปลูก
อ่า
มันงามเนาะเราปลูกเองเขาก็เป็น
<laughs>
เอาสามสาม อ่ะร้อยค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอ้ยน้องมาทานลูกสาวมาสิให้อยู่
ครับ
อันนี้เอาแม่มา
ครับ
สองต้นละล่ะ
บางทีเขาก็จำหน่ายยังไงครับทีนี้
อันนี้ถ้าราคาส่งก็30 บาทค่ะ ถ้าราคาที่ขายปลีกก็คือ35 40แล้วแต่ต้นสวยไม่สวยคัดขายค่ะ
ครับ
มันก็มีหลายราคานะคะ
ครับผม เขามียอดจำหน่ายเริ่มในช่วงไหน
ช่วงตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาค่ะ
อืม
ปีใหม่เป็นต้นมาเลย เพราะว่าเฮ็ดเข้าหน้าหนาวก็คือ ตุลาก็เริ่มพอได้แล้ว เพราะว่าอากาศเป็นใจ
อากาศเป็นใจน้ำเนาะปีนี้เนาะแต่ยอ
<laughs> แม่นค่ะ อากาศเป็นใจ
ดการจำหน่ายฟังพุ่นอ่ะมันลดน้อยลง
ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่า
แต่ในประเทศนี่ก็โอเคอยู่เนาะครับพอได้อยู่เนาะ
ค่ะโอเคแม่นค่ะ
เฉลี่ยเฮาการจำหน่ายนี่ เขาเรียกเอิ้นว่าหยังมันต้น เฉลี่ยมื้อหนึ่งหลายต้นบ่ดีครับจักพันนี่
อ๋อค่ะ
เฉลี่ย
เฉลี่ยมื้อหนึงก็400-500ต้น
500ต้นต้นเท่าไหร่
อ่าแล้วเอาราคาส่งอะ30ค่ะ
ต้นละ50เนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับ นี่แถมบ่ครับ แถมให้หนึ่งกระถาง เออ
โอ้ราคาดีขายดีโอ้เห็นเมื่อนั้น